สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเฮงเฮงบอลเต็ง กับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ วันนี้เฮงจะมาพูดทัศนคติทั้งหมด 5 คู่นะครับของเฮงเอง เรามาเริ่มที่คู่แรกครับ เอซีมิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมอูดิเนเช่คู่ถัดมาครับฮอฟเฟ่นไฮม์ เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ตคิกออฟเวลาตี 2:30 นาที ถัดมาครับเซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมนอริชซิตี้คิกออฟเวลาตี 3ตรง ถัดมาครับเจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมอินเตอร์มิลานคิกออฟเวลาตี 3ตรงเช่นเดียวกันครับและสุดท้ายครับเลบันเต้เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมเอลเช่คู่นี้คิกออฟเวลาตี 3ตรงอีกเช่นเดียวกันครับและเป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับใครที่อยากได้รับทัศนคติของคู่นี้นะครับคู่ VIP ของเฮงสามารถแอดไลน์หมายเฮงได้ที่ @heng789 หรือสามารถสแกน QR Code ได้ทางฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับสามารถมาพูดคุยทัศนคติแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและสามารถมาขอโปรโมชั่นพิเศษกับเฮงได้ครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกเซเรียอาคู่ระหว่าง เอซีมิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอูดิเนเช่คู่นี้ราคาเปิดมาที่ ทีมเจ้าบ้านครับ ทีมเจ้าบ้าน ต่ออยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่ง มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับอย่าง เอซีมิลานนะครับ แข่งไปทั้งหมด26นัดครับชนะ17เสมอ5แพ้4ได้52เสีย28แต้มรวมจากการแข่งขันทั้งหมด56แต้มอยู่อันดับ1ของตารางครับถัดมาครับทีมเยือนอย่างอูดิเนเช่ครับทีมนี้ครับแข่งทั้งหมด25นัดครับน้อยกว่าทีมเหย้าไป1นัดครับชนะ6เสมอ10แพ้9ได้34เสีย41ครับแต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดมา28แต้มครับอยู่อันดับที่14ของตารางครับ เอซีมิลานครับถ้าเล่นในบ้านเล่นไปทั้งหมด13นัดครับชนะ8เสมอ2แพ้3ได้21เสีย11ครับแต้มรวมจากการเล่นทางบ้านทั้งหมด26แต้มครับถือว่าเป็นการเล่นในบ้านที่ ได้แต้มน้อยกว่าการเล่นนอกบ้านนะครับทีมเอซีมิลานได้น้อยกว่ากันไปถึง4แต้มครับถัดมาครับอูดิเนเช่ครับถ้าเป็นทีมเยือนนะครับเล่นไปทั้งหมด12นัดครับชนะ2เสมอ4แพ้6ได้15เสีย22แต้มรวมจากการเล่นนอกบ้านนะครับได้เพียงแค่10แต้มนะครับผลงานการพบเจอกันของทั้ง2ทีมครับ10นัดหลังสุดครับเป็นทีมเอซีมิลานครับชนะ4เสมอ4แพ้2นะครับถือว่าชนะไปน้อยนิดมากเลยนะครับสำหรับทีมอูดิเนเช่แต่เป็นทางเอซีมิลานครับที่ชนะมากกว่าครับแล้วก็เสมอเท่ากับชนะเลยนะครับผลแพ้ชนะราคาของทั้ง2ทีมนะครับหนักๆจะ เป็นไปในทิศทางที่ชนะราคาเพียง2ครั้งครับเจ้า1แล้วก็เจ๊งอีก7เลยนะครับผลการ แข่งขันที่ผ่านมาของทีมเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับ10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เป็นผลงานที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับนัดล่าสุดครับเสมอกับซาเลติตาน่าไปนะครับจบด้วยสกอร์2-2ครับถัดมาครับเฉือนเอาชนะทีมซามโดเรียในบ้านของ AC ไปเองจบด้วยสกอร์1-0ครับถัดมาถล่มลาซิโอไปได้4-0ครับและถัดมาครับเฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลานคาบ้านของอินเตอร์มิลานไปได้จบไปด้วยสกอร์1-2ครับและสุดท้ายครับเสมอกับยูเวนตุส0-0ครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 50% ครับชนะ 5 ครับ เจ้า 1 เจ๊ง 4 ครับ ถัดมาครับ มาดูกันที่อูดิเนเช่กันบ้างนะครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ก็เป็นผลงานที่ยังดูเข้าท่าครับ แต่ว่าก็ยังสู้ของทางเอซีมิลานไม่ได้นะครับ อูดิเนเช่ครับล่าสุดครับเสมอกับลาซิโอจบด้วยสกอร์1-1ครับถัดมาครับแพ้กับเวโรนาจบด้วยสกอร์4-0ครับและถัดมาครับเอาชนะโตริโนไปได้นะครับจบด้วยสกอร์2-0ครับถัดมาเสมอกับเจนัว0-0ครับถัดมาครับก็เช่นกันครับเสมอกับลาซิโอ0-0อีกเช่นเดียวกันครับอัตราชนะของราคานะครับถือว่าเป็นอัตราการชนะที่ดูโอเคอยู่นะครับชนะไปถึง 60% ชนะ 6 เจ๊ง 4 ครับ ราคาแฮนดิแคปย้อนหลังของทั้ง 2 ทีมนะครับถ้าเปิดมาที่ราคานี้เป็นทางเอซีมิลานครับเข้าวินแค่ 1 ครั้งครับนอกนั้น เขาเรียกว่าเจ้าหมดเลยครับเจ้าถึง 4 นัดครับและถัดมาครับอูดิเนเช่ครับอูดิเนเช่นะครับก็ ดูดีกว่าทางเอซีมิลานครับชนะ2นะครับเจ้า2เจ้า3ครับขออภัย ให้เลือกทั้ง2ทีมนะครับเฮงขอฟันธงไปทางเจ้าบ้านครับอย่างเอซีมิลานครับเป็นผลงานของทางเอซีมิลานที่ดูค่อนข้างโอเคกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับ ของทั้ง2ทีมนี้นะครับ ก็ดูจากนี้นะครับผลงานการพบเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับถึงแม้2นัดล่าสุดนะครับจะเสมอกันไปนะครับแต่ก็เป็นทางเอซีมิลานที่มีผลงานที่ค่อนข้างดูดีกว่านะครับแต่จะหนักไปทางเสมอแต่เฮงก็คิดว่าถ้าเปิดมันที่ราคานี้เฮงคาดว่าเอซีมิลานชนะแน่นอนครับแต่ว่าจะสามารถเอาชนะ กำแพงของราคาไปได้หรือเปล่าเฮงว่ารอบนี้เอซีมิลานเขาจะสามารถเอาชนะไปได้ครับแล้วก็น่าจะจบไปด้วยสกอร์ที่2-0หรือ3-1นะครับแต่คู่นี้จะไม่ได้ยิงสูงกันเท่าไหร่ครับจะเน้นไปทางการยิงต่ำครับน่าจะจบไปที่สกอร์2-0หรือ2-1และเจ้าราคาไปเองครับฟันธงไปทางเอซีมิลานมาต่อกันที่คู่ที่2ครับอย่างศึกบุนเดสลีกานะครับ คู่ระหว่าง TFG ฮอฟเฟ่นไฮม์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมสตุ๊ตการ์ตครับทั้ง2ทีมราคาเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านครับต่ออยู่ที่คือควบลูกนะครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมครับฮอฟเฟ่นไฮม์อยู่อันดับที่5ของตารางครับแข่งทั้งหมด23นัดชนะ11เสมอ4แพ้8ได้45เสีย35แต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดคือ37แต้มครับอยู่อันดับ5ของตารางครับถัดมาครับมาดูกันที่ทีมสตุ๊ตการ์ตทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนแข่งทั้งหมด23นัดชนะ4เสมอ7แพ้12ได้27ครับเสีย43แต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดคือ19แต้มครับอยู่อันดับที่17ของตารางครับทีมเหย้าอย่างทีมฮอฟเฟ่นไฮม์ครับ แข่งในบ้านแข่งไปทั้งหมด11นัดชนะ7เสมอ2แพ้2ได้25เสีย12แต้มจากการเล่นในบ้านทั้งหมดเก็บไปได้23แต้มครับถือว่าเป็นการเล่นในบ้านที่เอาชนะได้ค่อนข้างดีครับและเสียน้อยด้วยนะครับ สตุ๊ตการ์ตครับถ้าเป็นทีมเยือนกันบ้างนะครับแข่งทั้งหมด 11 นัดครับชนะเพียง 1 นัดครับจากการเป็นทีมเยือนเสมอ 4 แพ้ถึง 6 นัดเลยครับได้ 8 เสีย 19 ครับ แล้วก็แต้มจากการเล่นนอกบ้านนะครับเก็บไปได้แค่ 7 แต้มเองนะครับถัดมาครับผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับ 10 นัดหลังสุดครับเป็นทีมฮอฟเฟนไฮม์ครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ถึง 4 นัดเลยครับ เป็นทาง ฮอฟเฟนไฮม์ครับที่มีผลงาน แย่กว่าทางสตุ๊ตการ์ตนะครับสตุ๊ตการ์ตถึงแม้จะอยู่ท้ายตารางครับแต่เป็นทางสตุ๊ตการ์ตครับที่ เคยเจอกันมาครับเป็นผลงานที่ดูดีกว่าครับของทั้ง2ทีมก็เจอกันมามันเป็นปีเก่าๆแล้วนะครับเรามาดูปีล่าสุดกันดีกว่าครับ2021นะครับล่าสุดครับสตุ๊ตการ์ตสามารถเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ตลอดนะครับล่าสุดก็คือชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1ถัดมาก็2-0นะครับเป็นทางที่ ถัดมาครับก็เสมอกันจบด้วยสกอร์3-3ครับถัดมาเสมอกันอีกแล้วครับ1-1และสุดท้ายครับฮอฟเฟนไฮม์ชนะไปในปี 2018 แล้วนะครับจบด้วยสกอร์4-0เลยนะครับผลแพ้ชนะของทั้ง2ทีมที่เคยเจอกันมาของราคานะครับ ชนะเพียง3นัดครับนอกนั้น เจ๊งหมดเลยครับ7นัด ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทีม TFG ฮอฟเฟนไฮม์ครับ10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้4ครับเล่นไปไม่ได้เงินนะครับล่าสุดไปเฉือนชนะไฟบวกคาบ้านมานะครับจบด้วยสกอร์1-0ครับ ถัดมาครับ TSG ฮอฟเฟนไฮม์ครับ เอาชนะอาร์มิเลียไปได้นะครับจบด้วยสกอร์2-0ครับถัดมาครับสามารถชนะไมล์05ขออภัยครับแพ้กับไมล์05ไปจบด้วยสกอร์2-0ครับและถัดมาครับถูกโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับเฉือนเอาชนะไปได้จบด้วยสกอร์2-3ครับและสุดท้ายครับแพ้กับไฟบวกจบด้วยสกอร์1-4ครับ ผลแพ้ชนะของราคานะครับชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะ5เจ๊ง5ครับถัดมามาดูกันที่ทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ตกันบ้างครับสตุ๊ตการ์ต10นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้6ครับเป็นทางสตุ๊ตการ์ตครับที่แพ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับล่าสุดครับเสมอกับทีม VfL โบคุมนะครับจบด้วยสกอร์1-1ครับถัดมาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นครับแพ้กับเลเวอร์คูเซ่นไปจบด้วยสกอร์4-2เลยนะครับถัดมานะครับ ก็แพ้อีกเช่นเคยครับแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตไปนะครับจบด้วยสกอร์2-3ครับถัดมาก็สามารถเอาชนะไปได้อยู่นะครับลาสต็อปครับ ทีมนี้ก็สามารถเฉือนเอาชนะไปได้นะครับจบด้วยสกอร์1-2ครับและสุดท้ายแพ้กับไฟบวกอีก2-0ครับ อัตราการชนะของราคาชนะอยู่ที่2นัดครับนอกนั้นเจ๊งหมดเลยครับถึง8นัดราคาถ้าเปิดมาที่ราคานี้นะครับเป็นทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับเอาชนะราคาไปได้ที่3ครั้งครับเจ๊งอีก2ครั้งครับส่วนทางสตุ๊ตการ์ตชนะรวดเลยครับ5นัดครับ คือของทั้ง2ทีมถ้าดูจากผลงานที่เคยพบเจอกันมานะครับอาจเมื่อก่อนนะครับสตุ๊ตการ์ตอาจจะเป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าตอนนี้ฮอฟเฟนไฮม์ครับเป็นทางฮอฟเฟนไฮม์ครับที่พังงาดขึ้นมาได้แล้วนะครับเฮงขอฟันธงไปทางฮอฟเฟนไฮม์ครับจะสามารถเอาชนะสตุ๊ตการ์ตไปได้น่าจะอย่างง่ายดายนะครับไม่มีทางเสมอกันแน่นอนครับฟันธงไปทางฮอฟเฟนไฮม์ครับ มาต่อกันที่คู่สัตว์ถัดมาครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกครับคิกออฟเวลาตี 3ตรงครับคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมนอริชซิตี้ครับคู่นี้ราคาเปิดไปที่ทีมเซาท์แฮมป์ตันครับต่ออยู่ครึ่งควบลูกเช่นเดียวกับคู่ที่ผ่านมาครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับเซาท์แฮมป์ตันแข่งไปทั้งหมด 25 นัดชนะ 7 เสมอ 11 แพ้ถึง 7 นัดครับ ได้ 32 เสีย 37 แต้มนะครับ รวมจากการเล่นทั้งหมดคือ 32 แต้มอยู่อันดับที่ 10 ของตารางครับมาต่อที่ทีมเยือนกันบ้างครับอย่างทีมนอริชซิตี้ทีมนอริชซิตี้แข่งทั้งหมด 25 นัดเช่นเดียวกันครับชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ถึง 16 นัดนะครับได้ 15 เสีย 53 แต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดคือ 17 แต้มอยู่อันดับที่ 20 ของตารางหรือรั้งท้ายนั่นเองครับเซาท์แฮมป์ตันครับถ้าเป็นทีมเหย้าเล่นในบ้านของตัวเองแข่งทั้งหมด 12 นัดครับชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 1 ครับ ได้ 16 นะครับ เสีย 10 แต้มนะครับแต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดจากการเล่นในบ้านนะครับเก็บไปได้ 19 แต้มครับถัดมาครับมาดูกันที่นอริชซิตี้กันบ้างนะครับ แข่งนอกบ้านหรือเป็นทีมเยือนนะครับแข่งไปทั้งหมด 12 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ถึง 8 นะครับได้ 7 28 นะครับได้ 7 เสีย 28 ครับแต้มรวมนะครับจากการเล่นนอกบ้านเก็บได้เพียงแค่ 8 แต้มเองครับ ต่อมานะครับผลงานการพบกัน 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันครับสามารถเอาชนะได้ถึง 5 นัดเสมอ 2 แพ้เพียง 3 นัดเองครับล่าสุดครับเป็นทีมนอริชที่สามารถเอาชนะเซาไปได้ตรงนี้แปลกเหมือนกันครับ ถูกเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 ถัดมาครับเป็นทางเซาครับที่ถล่มยับในบ้านของนอริชเช่นเดียวกันนะครับก็คือ0-3 ถัดมาครับเล่นในบ้านของเซาเองครับเซาสามารถเฉือนเอาชนะนอริชไปได้จบด้วยสกอร์2-1 และถัดมาครับเฉือนเอาชนะอีกเช่นเคยครับ1-0ครับและสุดท้ายครับเสมอกับเซาไปนะครับจบด้วยสกอร์2-2ครับ ผลการชนะของราคานะครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 60% ครับชนะ 6 เจ๊ง 4 ครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับ10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 เป็นอัตราการเสมอที่ค่อนข้างมากนะครับของทางทีมเซาท์แฮมป์ตันครับช่วงพักหลังๆมานี้ล่าสุดครับสามารถเอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้จบด้วยสกอร์2-0 และสามารถชนะราคาไปได้ด้วยนะครับถัดมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจบด้วยการเสมอนะครับ1-1ครับถัดมาครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ถูกเซาท์แฮมป์ตันเฉือนเอาชนะคาบ้านไปได้ครับจบด้วยสกอร์2-3ครับถัดมาเสมอกับโคเวนทรีนะครับจบด้วยสกอร์1-1ครับและสุดท้ายเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหัวตารางจ่าฝูงนะครับจบด้วยสกอร์1-1ครับอัตราการชนะของทีมเซาท์แฮมป์ตันนะครับอัตราการชนะราคาอยู่ที่ 70% ครับสามารถชนะได้ถึง 7 นัดนะครับเจ๊งเพียง 3 นัดเองนะครับเล่นไปได้เงินชัวร์ๆครับถัดมาครับมาดูกันที่ทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้กันบ้างนะครับนอริชซิตี้10 นัดหลังสุดครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 ครับเป็นผลงานที่ก็ยังดูดีอยู่นะครับแต่ก็ว่าหนักไปทางแพ้นะครับล่าสุดครับแพ้กับลิเวอร์พูลจบด้วยสกอร์3-1ถัดมาครับแพ้กับแมนซิตี้จ่าฝูงครับจบด้วยสกอร์0-4ครับถัดมาครับเสมอกับคริสตัลพาเลซจบด้วยสกอร์1-1ครับถัดมาครับ สามารถชนะวูฟแฮมตันคาบ้านไปได้จบไปด้วยสกอร์0-1และสุดท้ายครับถล่มวัตฟอร์ดคาบ้านไปได้จบไปด้วยสกอร์0-3ครับ อัตราการชนะราคาอยู่ที่ครึ่งๆนะครับชนะ 5 เจ๊า 1แล้วก็เจ๊งถึง4ครับถ้าเปิดมาที่ราคานี้นะครับเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันครับชนะเพียง2นัดเจ๊งถึง3นัดครับนอริชซิตี้ชนะเพียงนัดเดียวครับแล้วก็เจ๊า1และเจ๊ง3นัดครับทั้ง2ทีมนะครับเฮงขอไม่พูดอะไรมากครับทีม2ทีมนี้นะครับเฮงขอฟันธงมาทางทีมเซาท์แฮมป์ตันอย่างแน่นอนครับทั้งดูจาก ผลงานที่เคยเจอกันมา10นัดหลังสุดนะครับแล้วก็ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาจะเป็นทีมทางเซาท์แฮมป์ตันที่ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ คู่นี้ขอไม่อะไรมากครับชนะเพียงนัดเดียวก็กินราคาได้ถึงครึ่งครับขอฟันธงไปทางเซาท์แฮมป์ตันครับมีภาษีที่ดูดีกว่าครับ มาต่อกันที่คู่ที่4ครับศึกเซเรียอาครับคู่ระหว่างเจนัวเปิดบ้านรับการมาอย่างทีมอินเตอร์มิลานครับคู่นี้เป็นทีมเยือนครับที่เป็นทีมต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งนะครับ ถัดมาครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจนัวอันดับที่19ของตารางแข่งไปทั้งหมด26นัดชนะได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอ13แพ้ถึง12ครับได้22เสีย47แต้มรวมจากการแข่งขันทั้งหมด16แต้มอยู่อันดับที่19ของตารางถือว่าลังท้ายเป็นอย่างมากครับ อินเตอร์มิลานครับทีมเยือนแข่งรวมทั้งหมด25นัดครับน้อยกว่าทีมเหย้าไป1นัดครับชนะถึง16นัดเสมอ6แพ้เพียง3นัดเองนะครับได้55เสีย22ครับแต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดคือ54แต้มครับ อันดับที่2ของตารางนะครับเจนัวครับถ้าเล่นในบ้านแข่งทั้งหมด12นัดอัตราการชนะ0ครับไม่เคยชนะทีมไหนเลยครับเสมอ6แพ้6ครับได้9เสีย19ครับแต้มรวมจากการเล่นในบ้านนะครับได้เพียง6แต้มเองนะครับเก็บแต้มได้น้อยมากนะครับจากการเล่นในบ้าน ถัดมาครับอินเตอร์มิลานครับถ้าเล่นนอกบ้านเล่นไปทั้งหมด12นัดครับชนะ7เสมอ4แพ้เพียง1นัดครับได้25เสียเพียง10นะครับเสียน้อยมากแต้มรวมจากการเล่นนอกบ้านได้ถึง25แต้มเลยนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมครับ10นัดหลังสุดครับเป็นทางเจนัวครับชนะ2เสมอ0แพ้8นะครับอินเตอร์มิลานค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างขาดแล้วนะครับณตอนนี้นะครับนัดล่าสุดครับอินเตอร์มิลานได้ในบ้านของตัวเองครับเจนัวบุกไปแพ้นะครับจบด้วยสกอร์4-0เลยนะครับอินเตอร์มิลานถัดมาครับ อินเตอร์มิลานครับ แข่งกับเจนัวครับจบไปที่ด้วยสกอร์3-0อีกแล้วนะครับถัดมาก็เจนัวถูกถล่มด้วย0-2ถัดมาก็แพ้อีกเช่นเคยครับจบด้วยสกอร์0-3ครับและสุดท้ายครับก็แพ้อีกเช่นเคยแพ้รัวๆเลยนะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับถือว่า เป็นผลงานทางอินเตอร์มิลานที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าโหดเลยนะครับโหดมากนะครับอัตราการชนะของราคานะครับอยู่ที่3นัดครับนอกนั้นแพ้หมดเลยนะครับ7นัดผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเจ้าบ้านอย่างทีมเจนัว10นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ ยังค้นหาตัวเองไม่เจอนะครับทีมเจนัวชนะ0เสมอ7แพ้3ครับนัดล่าสุดครับเสมอกับ AC เวนิสในบ้านของ AC เวนิสครับจบด้วยสกอร์1-1ถัดมาครับเสมอกับซาเลติตาน่านะครับทีมนี้ก็จบด้วยสกอร์1-1ในบ้านของเจนัวเองด้วยนะครับถัดมาเสมอกับ AS โรม่าครับในบ้านของ AS โรม่าเองครับจบด้วยสกอร์0-0ถัดมาเสมอกับอูดิเนเซ่ครับจบด้วยสกอร์0-0อีกเช่นเดียวกันครับและสุดท้ายครับถูก ฟิออเรติน่าครับถล่มเตะตูดกลับบ้านมานะครับจบด้วยสกอร์6-0เลยนะครับอัตราการชนะของราคานะครับชนะไปถึง 60% นั่นเองครับชนะไป6นัดครับอีก4นัดก็เจ๊งไปครับ อินเตอร์มิลานครับ10นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ4แพ้3ครับถือว่าเล่นไปไม่ได้เงินนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ล่าสุดครับอินเตอร์มิลานแพ้กับซัสซอโลไปได้ แพ้ไปนะครับจบด้วยสกอร์0-2นะครับถัดมาครับแพ้กับลิเวอร์พูลจบด้วยสกอร์0-2อีกเช่นเดียวกันครับถัดมาครับเสมอกับนาโปลี1-1ครับและถัดมาเอาชนะเอสโรม่าไปได้นะครับ จบด้วยสกอร์2-0ครับและสุดท้ายครับแพ้กับ AC มิลานจบด้วยสกอร์1-2ครับตรงนี้ก็เป็นผลงานที่ ดูค่อนข้างย่ำแย่นะครับสำหรับ AC มิลาน5นัดหลังสุดนี้นะครับแต่ก็ยังดูดีกว่าทางทีมเจนัวเป็นอย่างมากนะครับเจนัวนี่คือโดนเละเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือในบ้านนี่คือเละเทะเลยนะครับเจนัว โดนยำเละไม่รู้ว่าจะเละยังไงแล้วนะครับ ถัดมาครับมาดู อัตราการแพ้ชนะราคาด้วยนะครับชนะราคาได้เพียง 10% นะครับหรือแค่เนี้ยเดียวนะครับนอกนั้นเจ๊งถึง9นัดเลยนะครับสำหรับ AC มิลาน ขออภัยครับอินเตอร์มิลาน มาดูผลแพ้ชนะราคาแฮนดิแคปถ้าเปิดมาที่ราคานี้กันบ้างนะครับย้อนหลัง5นัดนะครับเจนัวครับ สามารถเอาชนะราคาไปได้ถึง2นัดครับเจ๊งถึง3นัดครับ กับการครับอินเตอร์มิลานครับชนะราคาถึง3นัดเจ๊งเพียงแค่2นัดเองนะครับก็ ตรงนี้นะครับถ้าเปิดมาที่ราคานี้เฮงขอฟันธงไปทางอินเตอร์มิลานจะสามารถถล่มเจนัวคาบ้านไปได้นะครับเพราะเจนัวเล่นในบ้านนี่ถือว่าไม่ดีเลยนะครับไม่เคยชนะใครในบ้านด้วยนะครับจะหนักไปทางเสมอแต่เฮงคิดว่าอินเตอร์มิลานจะสามารถถล่มได้ครับต่ำๆมา3เม็ดอ่ะเฮงคิดว่านะครับ3เม็ดเป็นอย่างต่ำเลยนะครับเฮงขอฟันธงไปทางอินเตอร์มิลาน มาต่อกันคู่สุดท้ายครับศึกลาลีกานะครับคู่ระหว่างเลบันเต้เปิดบ้านรับการมาอย่างทีมเอลเช่ครับคู่นี้เป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับใครที่อยากได้รับทัศนคติคู่นี้นะครับสามารถแอดไลน์มาเฮงได้ที่ @heng789 ครับหรือสามารถสแกน QR Code ทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสามารถมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกับเฮงได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ก็เราจะมาสรุปทัศนคติทั้งหมดกันนะครับที่เฮงพูดไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด5คู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านรับการมาอย่างทีมอูดิเนเซ่ครับคู่นี้เฮงมองว่าเป็นทางเอซีมิลานครับจะสามารถฟาดสกอร์เก็บคะแนนคาบ้านไปได้นะครับ3คะแนนยังไม่พอครับสามารถ ทำลายกำแพงของราคาไปได้ด้วยนะครับอย่างแบบไม่ยากเย็นด้วยนะครับสำหรับ เอซี มิลานครับเฮงฟันธงไปทาง เอซี มิลานครับคู่แรกคู่ที่2นะครับอย่าง ฮอฟเฟ่นไฮม์ครับเจอกับสตุ๊ตการ์ตคู่นี้ก็แน่นอนครับเป็นฮอฟเฟ่นไฮม์แน่นอนครับที่จะสามารถเก็บคะแนนไปได้แล้วก็สามารถทำลายกำแพงไปได้อีกเช่นเคยครับตรงนี้ก็เฮงขอฟันธงไปทางฮอฟเฟ่นไฮม์ครับถัดมาครับเซาแธมป์ตันเจอกับนอริชซิตี้คู่นี้เฮงมองว่านอริชซิตี้น่าจะอาจจะใกล้หมดไฟแล้วครับเป็นทางเซาแธมป์ตันครับที่จะ สามารถถล่มและสามารถชนะราคาไปได้นะครับด้วยอัตราการต่อของราคาที่น้อยด้วยนะครับเฮงเลยคิดว่าเฮงขอฟันธงไปทางเซาแฮมป์ตันดีกว่าครับอุ่นใจกว่าครับและคู่ถัดมาครับเจนัวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับเฮงก็มองว่าเป็นทางอินเตอร์มิลานเช่นเดียวกันครับเจนัวก็ถือว่าตอนนี้เป็นทีมท้ายตารางนะครับคือ อันดับรองโหล่เจอกับอันดับ เขาเรียกว่า รองอันดับหนึ่งนะครับ หัวกับท้ายมาเจอกันนะครับเฮงมองว่าเป็นทางอินเตอร์มิลานจะสามารถเอาชนะไปได้นะครับด้วยราคาต่อมาที่ 1.5 นะครับเฮงมองว่าอินเตอร์มิลานน่าจะสามารถทำลายกำแพงราคานี้ได้อย่าง ง่ายนะครับแบบไม่เชิงยากนะครับคือ2ลูกอะเฮงว่าต้องมีอะ2ลูกต้องสามารถถล่มเจนัวคาบ้านของเจนัวเองอะไม่ 2-3 ลูกแม่นก็อาจจะ ขึ้นไปถึง4ลูกเองเลยก็ได้นะครับ ครับและอย่างคู่สุดท้ายครับต่อคู่สุดท้ายเลบันเต้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเอลเช่คู่นี้เป็นคู่ EP ของเฮงเองครับใครที่อยากได้รับทัศนคติคู่นี้หรือมาพูดคุยกันนะครับคู่อื่นๆเฮงสามารถพูดคุยได้หมดเลยครับสามารถแอดไลน์มาเฮงได้ที่ @heng789 อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยนะครับแล้วสามารถสแกน QR code ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์นะครับสามารถสแกน QR code ได้ด้วยครับสำหรับผู้ลงทุนแล้วก็เพื่อนๆผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับเฮงก็มีแจกครับขอให้แอดมาเฮงนะครับเฮงแจกให้ได้ครับก็คือตอนเนี้ยเฮงเองมีกิจกรรมภายในคลิปด้วยนะครับคือการทายผลชนะนะครับว่าทีมไหนจะชนะบ้างคู่ที่เฮงพูดมาทั้งหมด5คู่นี้สามารถทายมาได้นะครับและคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยครับใครที่ชนะนะครับเฮงก็สามารถติดต่อมาหาเฮงได้ที่ @heng789 ด้วยนะครับแคปตรงนั้นมานะครับ แคปที่ พวกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักลงทุนทุกท่านน่ะ คอมเมนต์ไว้นะครับว่าทีมไหนจะชนะปุ๊บ ก็เฮงก็จะบอกกติกาอยู่ข้างล่างนะครับถ้าสมมุติว่าใครสามารถทายถูกนะครับก็มารับรางวัลกับเฮงได้ใน LINE แอดของเฮงเองนะครับก็มีคนทายถูกมาแล้วบ้างนะครับเฮงก็แจกไปแล้วกันบ้างนะครับแล้วก็ ใครที่อยากร่วมสนุกกิจกรรมกับเฮงในภายใน LINE แอดอีกก็มีครับแล้วก็ยังมีกลุ่ม VIP อีกต่างหากครับที่มีทั้งกิจกรรมแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันเองอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ครับ ขอเพียงทุกท่านนะครับ มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นสมาชิกเพื่อนเล่นนะครับ เพื่อนเล่นในเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนเล่นในเว็บเดียวกันนะครับเฮงก็สามารถ ขอพวกกิจกรรมอะไรกับกิจกรรมเอ่ยพวกเครดิตเอ่ยพอจะขอกันให้ได้อยู่นะครับ ใครที่อยากมาเล่นที่เดียวกันนะครับ กติกาง่ายๆครับ ขอเพียงท่าน ทายถูกนะครับ ถ้าเป็นกิจกรรมภายในคลิปนี้นะครับ ท่านทายถูกว่าทีมไหนชนะ 3 ทีมนะครับ ท่านก็รับไปเลยครับเครดิตฟรี 100 นะครับ แล้วก็ ใน LINE แอดเองก็มีกิจกรรมอีกครับ สามารถทักไปถามได้นะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ หรือว่าแลก เปลี่ยนพูดคุยเรื่องทัศนคติบอลได้นะครับ หรืออื่นๆทั่วไปนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ครับ และก่อนจากกันไปครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเฮงด้วยนะครับ กับช่องวิเคราะห์บอลของเฮงนะครับเฮงเฮงบอลเต็งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ สวัสดีครับ